ขายข้าวหลามกับขนมใบจาก
หนักไหม
หนักจริง อันนี้คือหนักจริง อันนี้คือไม่ได้เฟกเลยค่ะแล้วรายได้ของยายเยอะสุดประมาณเท่าไหร่ต่อวันเนี้ยจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ที่หนึ่ง แล้วก็ ไปดูอาชีพอาชีพหนึ่งคือบอกเลยว่าที่หาดบางแสนเนี่ยเต็มเกลื่อนให้ทายอาชีพอะไรอะ
ให้กูเดานะ
เออ
ไอ้นี่เหรอ เช่าเก้าอี้ผ้าใบ
ยังไม่ใช่
ขายอาหารเหรอ
โอ้ยยังไม่ถูกอ่ะ
แล้วมันจะมีอะไรเช่าห่วงยาง
ไม่ ยังไม่ถูกยังไม่ถูก
คนโบกรถ
อยากรู้ไหมอะ
อยาก
อยากมาก
เดี๋ยวไปดูกันเลย
โอเค
ได้
ตื่นเต้นมากตอนนี้ไป
สวัสดีค่ะ พบกับรายการอาชีพง่าย
ทำได้
รายได้ดีนะคะ
ๆวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมารู้จักกับอาชีพหาบเร่กันที่
หาดบางแสน
ขายข้าวหลามกับขนมใบจาก ยายทำเป็นอยู่แค่เนี้ยกับข้าวยายทำเป็น ยายทำเองจ้ะยายมาจากหนองวนจ้ะ
ว่าต้องบอกว่าหนองมนก็คือเขาอะดังเรื่องแบบข้าวหลามอยู่แล้วค่ะทุกคน
ใช่
อันนี้ยายให้ชิมฟรี
เออยายเป็นเจ้าของเองจ้ะ
อันนี้จะเป็นข้าว
อันนี้ขนมใบจาก อันนี้ชิมได้เพิ่งย่างมาร้อนๆฝนมันตกจ้าแล้วยายไม่รู้จะแอบไปไหน
ทุกคนอร่อยมากคือ
ยังไม่ได้ใส่ปากเลย
มันแล้วอะแต่ว่า มันไอตรงนี้หนูชอบชิมเพราะว่ามันนิ่มไงคะยายที่มันอยู่ข้างบน
อันเนี้ยนิ่มนิ่มกว่า อันนี้เพราะยายใส่กะทิต้อง8 โล
ลองกินนะข้าวหลาม
เพราะว่าอันเนี้ยพอกินแล้วแบบมันนัวๆหอมกะทิ แล้วมันแบบมีมะพร้าวเงี้ย
มะพร้าว30ไฟกะทิ5 โล น้ำตาลปี๊บครึ่งกิโลเกลือ2
สูตรนะคะเนี่ย
อันนี้คือยายเอามาขายแล้ว
สูตรหลับ
ของความอร่อยคือเมื่อก่อนหนูไปวัดหลวงพ่อบ่อยค่ะยายหนูอะแต่เรื่องเนี้ยแบบเยอะมากแบบกับมา
เราไม่ใส่มะพร้าวเยอะ อันนี้ยายใส่เยอะ
อ๋อ
ยายไม่ขี้เหนียวสูตร
แล้วยายขายยังไงคะ
ก็ธรรมดายายจะขายถุงละ100พอฝนตกสู้เดียวยายให้2 ถุงร้อยเลย ยายลดไม่เอากำไรเลยอ่ะ
ก็คือมันคุ้มมากๆนะคะ เพราะว่า
ที่ไปซื้อที่หนองมนใครซื้อได้ราคานี้ยายให้ฟรีหมดกระจาด ที่นี่ได้ อันนี้ยายเป็นเจ้าของเอง ไม่ได้ผ่านคนกลาง อันนี้ต้นตอเลย
แล้วยายมาขายตรงนี้ได้ไง
ยายมีใบอนุญาต
อ๋อก็คือถ้าใครผ่านมันต้องมีใบอนุญาตเหรอคะยาย
ใช่ต้องเสียตังค์ปีหนึ่งอันนะ แต่ยายขายมาตั้งแต่ปี15 ใส่เชือกเข้าไปตัวละ 3 บาท
นานมาก
ตั้งแต่ยายยังเป็นเด็กหญิงตอนนี้ยาย66แล้ว
หนูยังไม่เกิดเลย
โอ้หนูยังไม่เกิดกันเลยนะเนี่ย
เออ
ต้องบอกว่าราคานี้คือมันดีมากนะคะทุกคนเพราะว่าที่เคยกิน
เอาอันนี้ราคาพวกแม่ค้าเขารับไปขายอันนี้ยายไม่ชอบผลนะยายเลยลด
อ๋อ
ไม่เอากำไร
ยายอยากกลับบ้าน
เปล่ามันหนักยังไม่กลับแต่มันหนัก
อ๋อ แล้วยายขายเนี่ยรายได้เท่าไหร่ต่อวันประมาณ
อ๋อต่อวันเนี่ยเต็มที่กำไร300-400อันนั้นกำไรไม่เยอะเพราะทุนมันเยอะ ค่ากะทิ เอาวันเนี้ยกะทิอย่างเดียว1,300ไอเนี้ย8 กิโลก็800ไอเนี้ย5 โลก็500ค่ากะทิอย่างเดียวยังไม่เกี่ยวกับเครื่องกะไม้ไอ้ไม้นี่อะไร10 บาท ไอ้นี่ก็มัดละ100พอพร้าวลูกละ30มันเป็นตัวเงินแพงๆเลยแต่
คือใช้วัตถุดิบดีเลยแบบ
ให้ลูกค้าได้กินนะคะทุกคน
ใช่ ใช่แบบ เอาของดีมาฉะมาขายแล้วก็กะให้คนได้จิตใจเพราะยาย บางทีบางวันยาย อยากฟังราคาแพงๆมั่งอันนี้ฝนมันตกใจก็เออตั้งมันเถอะ
แล้ว
ปล่อยมันไป
ถ้าเกิดว่าเทียบกันเมื่อก่อนกับตอนนี้ยายคิดว่าแบบมันขายแบบดีขึ้นไหมคะหรือว่ามันแบบลดลง
ไม่รู้สิแต่สำหรับยายเมื่อวานยายขาย work มาก ยายมา10 โมง บ่าย 2 โมงยายกลับบ้านเนี่ย
โอ้ขายดีขายดีมาก
เออแต่ยายก็ทำรถนะใจ
ว่าของเขาดีจริงนะคะทุกคนคือราคาดีมากยายว่าหนูเคยเจอแพงกว่านี้
อืม เดี๋ยวไม่ ใช่ ไม่แพง
ราคาคุ้มมากแล้วจะบอกอร่อยอร่อยจริง
เจ้าของยาย ดูออกรายการพี่ที่แหลกยายยังให้กินจริงกินฟรีจริง14กระบอกดูในโทรศัพท์เลย
โอ้ยออกรายการที่แหลกน่ารักค่ะ
ยายใจถึงมาก
เขาโทรมาหายายเองยายไม่รู้จักว่าเป็นใครออดว่าลูกยายอีกตัวนี้เดียวน้องๆเยอะตรงนี้ยายหมดเลยผู้ชายกินทิ้ง14กระบอกขอยายกินฟรีกระจาดหนึ่งโทรมา
ยาย
ไม่ธรรมดา
วันเสาร์เราขอกินวันอาทิตย์
ยอด ไม่ธรรมดานะคะ
เออ
โอ้
หน้าร้านยายอยู่หน้า ล็อก18อันเนี้ยมันล็อก6อยู่หน้าเซเว่นร้านยาย จะมี ป้ายยายป้ายยายกับตัว ที่นี่แหละด้วย
อันนี้ยายมีชื่อร้านไหมคะชื่อร้าน
ไม่มีแม่ ชื่อยาย
อ๋อแม่ชดช้อยนะคะฝากด้วยนะคะทุกคนร้านนี้อร่อยจริง
ทุกคนมาอุดหนุนกันด้วยนะคะ อร่อยมาก
แล้วราคาอย่างดีทุกคนคือ
คุ้มมาก แล้วคือเนื้อเนี่ยวัตถุดิบเนี่ยใช้
ราคาไม่แพง
ใช่
ทำของใหม่ๆดีๆแล้วก็คุยกันง่ายไม่มีตังค์มาขอกินฟรียายก็ให้
คุณยายใจดีมากนะคะวันนี้
ยายคิดว่าอาชีพนี้มีข้อดีข้อเสียยังไงคะ
ก็บางทีมีข้อเสียคือทุนมันแพงแล้วก็หาบหนักบางคนเขาไม่กิน บางคนก็ไปกินของตามร้านแต่ไม่รู้หรอกว่าของจะคุณภาพดีไม่ดีของยายทำวันเดียวขายวันเดียว ของแบกระดินแต่ยายขายของดีและประหยัดตังค์
เอางี้ค่ะคุณแอมเดี๋ยวคุณแอมลองยกโชว์หน่อยได้ไหมคะว่ามันหนักจริงไหมเพราะว่ายายยกสองอันนะคะ
ลอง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 
ไม่ลอง
ลองเลยลองเลย
ยกแค่อันเดียวอ่ะ
ลองยกกระจาดดู
อ่ะลองนิดนึงอ่ะดูนะคะหนึ่งสองสาม
เอาเอา เอา เอา
หนักไหม
หนักจริง อันนี้คือหนักจริง อันนี้คือไม่ได้ fake เลย ไม่ใช่คำว่า fake เลยคือหนักจริง
หนัก
แค่เดียวยังหนักขนาด
แสดงว่าคุณยายต้องแข็งแรงมากนะคะ
แล้วยาย หาบสองอันแบบอย่างนี้เลยนะ
เดียวสุดยอดมาก
แล้วสมมติมาขายของเนี้ยค่ะนอกจากแบบเรื่องฝนมันมีอุปสรรคอะไรอีกไหมคะ
ไม่รู้สิตัวยายอุปสรรคคือเรื่องหวยอย่างเดียวอย่างอื่นไม่มีอุปสรรค
อ๋อ เพราะว่ายายเขาแบบเป็นแบบโปรแล้วไงคะทุกคน
ขายมาตั้งหลายสิบปี
ว่ามีความเชี่ยวชาญ
อ่า ยายขายมาตั้งแต่เตียงผ้าใบตัวละ3 บาท
โอ้โห
นาน
ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
อ่า
50แล้ว อ่ายายคิดว่าข้อดีของอาชีพหาบเร่อะไรบ้าง สำหรับตัวยาย
คือแต่ตัวยายนี่แค่นี้ยายพอกินแล้วเพราะว่ายายไม่ได้กินเยอะยายไม่ได้เล่นการพนันยายเอาแค่กินกับข้าวก็ซื้อยาพาตัวเองไปหาหมอแค่นี้ยายก็จบแล้ว
อ่ะ เราอยากให้ยายฝากร้านนิดนึงว่าร้านยายอยู่ตรงไหนอยู่ที่ไหน
เออไปง่ายๆเนี่ยคุณวิ่งรถมาเนี่ย มันมีเนี่ยตรงเนี้ยมันมีเซเว่นนะแล้วตรงร้านยายตรงซอยหนึ่งมันมีเซเว่นอีกหนึ่งก็ร้านยายอยู่ มันมีศูนย์เทศกิจอยู่ริมเนื้ออยู่ ร้านยาย เดินหน้าตรงเซเว่นก็เจอร้านยายพอดีเลยไว้แบบเนี้ย แต่ตอนนี้เก็บกลับบ้านไปแล้ว
อ๋อฝนตก
เออกลับ
ปกติเนี่ยยายขายถุงเท่าไหร่นะคะแบบนี้
ก็คนไหนพูดเพราะยายก็ขายร้อยเดียว
คุณยายคะเท่าไหร่นะคะ
เออขายร้อยเดียวมีแถมอีกด้วยถ้าคนไหน
อ๋อ
พูดไม่เพราะยายจะขาย120 130ไป
อ้าว แต่ว่าเราเป็นคนพูด
ราคา
คนต้องเป็นเด็กดีกัน
อ๋อต้องพูด
ยายพูด
นะคะ
พอนะทุก
ไอ้เนี่ยแล้ว
มาซื้อ
คน
นะเออรู้ยายพูดจะรู้ใจแล้วนะคนนะคนไหน เออยายวันนี้หนูหิวจังเลยไม่มีตังค์เออมาเลยเข้ามาเดี๋ยวยายให้กินฟรี
นี่คุณยายใจดีนะคะทุกคนมาเจอ่ได้ที่หาดบางแสนได้เลย
ใช
ค่ะแล้วรายได้ของยายเยอะสุดประมาณเท่าไหร่ต่อวัน
ก็ถ้า
แบบพีคเลยค่ะ
พีคเลยอะ
จำความยายเยอะๆเลย1,000เดียวเท่านั้นแหละ
พีคสุดก็1,000เลยเนาะ
เออ
แล้วถ้าเป็นแบบต่อเดือนก็ตกประมาณ30,000เลย
จ้ะ
เดี๋ยววันนี้เรามีของขวัญเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้กับยายด้วย อันนี้ก็เป็น
เรา
มาขาย
ของขวัญเล็กๆน้อยๆให้คุณ
ให้คุณยาย
ได้ค่ะ
ยายเลย
ให้คุณยาย
ให้คุณยายเลย
โอ้โหแล้วยายจะหาบไหวไหมเนี่ย
ผลไม้
ทำไมให้ยายเยอะจัง
เป็นของแบบว่าของความคุณยาย
แต่ว่าจริงๆเมื่อกี้คือคุณยายให้ความรู้เราแบบเยอะมากเลยค่ะ
ของคน อ๋อ
แล้วจริงๆเรื่องเนี้ยที่คุณยายบอกเราอะมันไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะมาพูดนะคะมันต้องมีประสบการณ์ด้วย
รู้ โอ้โหยายทำบุญมาดีว่ารู้ด้วยว่ายายชอบกินผลไม้เออ แต่โคตรหนัก แต่น้องมากินขนมมั่งเหรอแต่ยายแจกไม่อีกก็ได้
โอ้ยพวกหนูช่วยซื้อเลยยาย
อ่าอันน้ำนึงเดี๋ยวขอฝากร้านแม่ชดช้อยนะคะ ฝากด้วยค่ะคือขนมอร่อยจริงทุกคนแล้วราคาดีด้วย
จริงอันนี้คือการันตีเลยว่าอร่อยจริง
ใครมานั่งชมทะเลอย่างเงี้ยแล้วกินเนี่ยฟินเหมือนกันนะ
เพลินมาก
ชอบกินมากอยู่แล้ว
ทุกคนมาอุดหนุนกันเยอะๆนะ
เออมาเจอ
ยายใจดีมาก
ยาย ชดช้อยเองก็ ชิมฟรีก็ได้
การันตีจากใครคะ คุณพีทอีทแหลกเลย
คุณพีแหละก็มากินแล้วนะคะร้านนี้ ก็คืออร่อยจริง
ค่ะก็ฝากร้านคุณยายไว้ด้วยนะคะ ใครที่อยากมากินเนี่ยก็มาเจอกันได้ที่หาดบางแสนเลยนะคะ
ล็อกที่อะไหรนะคะ
ล็อกที่18
ล็อกที่18ค่ะทุกคน
โทรมาหาเบอร์ยายก็ได้อีเบอร์ยายขึ้นโชว์ได้เลย
นี่คือตอนนี้เราอุดหนุนแล้วถุงนึงแล้วคุณยายก็แถมให้อีกนะคะทุกคน
คุณยายใจดีมาก
คุณยายใจดีโอเคค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ร้านขนมนะคะ คุณแม่ชดช้อยนะคะ ฝากด้วยค่ะทุกคน
ไว้พบกันใหม่ EP หน้านะคะบ๊ายบาย
ค่ะทุกคนเป็นไงบ้างคะคือฟังดูง่ายใช่ไหมคะสำหรับอาชีพหาบเร่แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ง่ายเลยค่ะทุกคน
ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะขอบคุณคุณยายด้วยนะคะ ที่ให้ความรู้ของเราสำหรับ EP หน้านะคะ ใครที่อยากหาข้อมูลของอาชีพใหม่ๆอันไหนนะคะ สามารถมาดูรายการของเราได้เลยค่ะ
สำหรับใครที่สนใจอาชีพนี้นะคะ ลองนำคำแนะนำของคลิปเราไปปรับใช้ได้นะคะ
ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ อาชีพง่าย
ทำได้
รายได้ดี
ๆ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อ่ะ เป็นไงอาชีพนี้กูพาไปดูเป็นไงล่ะ
อิ่มมาก
คิดว่าแบบโอเค
คือกินฉ่ำเลย
เออ
คือกินฉ่ำเลยนะ
คิดว่าแบบเป็นอาชีพที่แบบโอเคเลยอะแบบ คือจริงๆอะมันเป็นเหมือนแบบเขาเรียกอะไรนะ ที่เขาเรียกอะไรที่มันเป็น signature ของพวกชายหาดพัทยาบางแสนอยู่แล้วทุกคนที่แบบจะมีคนหาบของมาขายอะไรเงี้ยใช่
ใช่
มึงว่าแบบสมมติว่าถ้าแบบวันหนึ่งอะพวกเราอะไปลองทำอาชีพเนี้ยมึงคิดว่าพวกเราจะทำได้ปะจริงว่ากำไรวันหนึ่งมันค่อนข้างที่จะแบบไม่เยอะเลยนะ
ไม่เยอะ
ใช่เพราะว่าจริงๆพวกขนมอะไรเงี้ยต้นทุนสูงมาก และยิ่งสมัยด้วยอะไรด้วยคือต้นทุนแบบอย่างนี้เลยทุกคน
ใช่เพราะอย่างเนี้ยของมันแพงเยอะมาก แล้วก็อย่างที่ยายพูดเลยนะทุกคนว่าพีคสุดของยายก็คือแค่วันละพันแค่นั้น
ใช่
ก็น่าจะเป็นแบบช่วงเทศกาลเนาะแบบปีใหม่
เป็น feel
สงกรานต์แต่ว่าถ้าเฉลี่ยทุกวันก็ประมาณ300 400 เองทุกคน
ไม่ ใช่ประมาณนั้น ก็อย่างที่เราเห็นกันว่าจริงๆการทำอาชีพเนี้ยคือนอกจากอุปสรรคที่มันเป็นเรื่องฝนแล้วมันยังมีอุปสรรคเรื่องร่างกายของคนขายอีกด้วยค่ะทุกคน คือเป็นไงแอมลองหิ้วไอหาบนั้นนะหนักปะ
ทุกคนคือถ้าสมมติมาช่วงแรกอะเราอาจจะมีแรงถูกต้องปะแต่คือถ้าเราหาบไปทุกวันทุกวันอะมันแบบมันปวดตรงนี้มากเลยนะ
อืม ใช่
ใช่มันปวดบ่ามากมันหนักจริง
คือบางคนเคยเห็นที่เขาขายปูทอดอะไรเขาจะหิ้วเป็นตะกร้าใช่ป่ะเนี้ยมันหาบสองอันทุกคนแล้วเนี่ยขึ้นบ่า
ใช
แล้วมันน้ำห่นักไม่ใช่เบาๆเลยทุกคนแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ สมมติถ้าไม่มีฝนยังพอทนแดด คือร้อนอบอ้าวทุกคนรู้ใช่ไหมว่าแดดประเทศไทยมันจะ
ร้อนร้อนสุดๆคือผิวไหม้ได้เลยทุกคน
ร้อนมากอะแล้วต้องแบบ แล้วมันไม่ใช่แค่นั่งขายนั่งขายมันก็อาจจะแบบนิดนึง
มันยัง
ได้นั่งพักบ้าง
ถ้านั่งขายมันได้พักเนาะแต่อันนี้คือคุณยายเดินเดินขายตลอด
เออ เดิน ทุกคนละ
หาบหาดอะไรเงี้ย
แล้วเดินบนทรายทุกคน
เออแล้วหาดบางแสน
เดินลำบากมาก
ไม่ใช่เล็กๆใหญ่มาก
ถูก ใหญ่มากแล้วคุณยายเดินตั้งแต่ล็อกแรกจนล็อกสุดท้าย ยอด
ใช่
คือถ้าใครที่จะมาทำอาชีพนี้เนาะก็ต้อง
เผื่อใจ
รับกับอุปสรรคตรงนี้แล้วก็เผื่อใจตรงนี้ด้วยว่าเออรายได้อาจจะไม่ได้เยอะมากนะ
ต้อง ถามว่ามันรวยไหมมันได้แต่ว่าอาจจะต้องเปลี่ยนรูปแบบการขายหรืออะไรนิดนึง่ใช่เพราะว่าจริงๆคนทำอาชีพเนี้ยค่อนข้างเยอะไม่ทุกคนเลยอย่างหนึ่งคิดว่าอาชีพและสิ่งหนึ่งที่ต้องมีคือแบบ
ใช
ความแบบมืออาชีพแล้วก็แบบเฮ้ยการทำขนมอะมันไม่ใช่ว่าใครจะมาทำก็ได้ไงถูกไหมล่ะแล้วเรื่องยิ่งเป็นของกินพวกอนามัยอ่ะแล้วคุณยายเขาบอกว่าเออเนี่ยมันต้องล้างคือต้องสะอาดมาก
จริง ถูก
เราต้องใส่ใจทุกขั้นตอนนะทุก
ถูก
ๆใช่
คน
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่จะมาขายแถวนี้ได้ไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้าเดินขายเลยไม่ได้นะคะต้องไปมีใบอนุญาตถูกต้อง
ต้องมีใบอนุญาต
ถ้าอยากจะทำอาชีพนี้ต้องเตรียมตัวยังไงอะไรยังไงนะทุกคนนะ
ใช่
ทุกคนก็ลองไปปรับใช้ให้เข้ากับตัวเองก็ได้นะทุกคน
คืออาจจะไม่ได้เชื่อคุณยายทั้งหมดแต่ว่าอาจจะหยิบ นิดนึงอันนี้นึงอันนี้นึงเอาไปแบบเออใช่เป็นแนวทาง
เป็นแนวทางให้เข้ากับตัวเอง
ลองไปปรับใช้ดูนะทุกคนนะแล้วคุณยายก็คือน่ารักมากแถมให้เราดูอะ ข้าวหลามเอาแถมมาให้นะคะเนี่ยทุกคน
ทุกคน
ทุกคน
ไอขนมเขาเรียกขนมเลยนะ
ขนมจาก
ขนมจาก
ขนมจากอ่ะปกติเขาขายมัดละ100แต่เนี้ย100เขาให้มา2 มัด
ใช่แล้วแบบคุณยาย
แต่
คุ้มมาก
ใจดีมากใครที่แบบมาหาดบางแสนนะทุกคนมาเจอคุณยายกันเยอะๆนะแล้วของเขาอร่อยจริงๆ
เออ
คุณยายใจดีมากทุกคนต้องมาคุ้มอร่อย
อืม
ไม่ได้บอกว่าตลอดเวลาที่เราถ่ายอ่ะคุณยายให้กินฟรีตลอด
สะอาด
แบบอิ่มอ่ะคือจริงๆตอนแรกว่าจะแวะกินข้าวไม่ต้องแวะละอิ่มละ
คุณยาย friendly มากทุกคน
ถูก ใช่
มาเจอคุณยายกันเยอะๆนะที่ล็อก18ที่หาดบางแสนนะคะ
ฝากชื่อร้านนิดนึงแม่ชดช้อย
แม่ชดช้อย
อันนี้คือพวกเราการันตีไม่พวกเราวารันตีนะคะทุกคนว่าอร่อยจริงๆยังไงฝากทุกคนด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ